ใช่กระเป๋าเลย สวัสดีครับ ไม่ปิดกระเป๋าอ่ะ ลืมปิดกระเป๋า ลืมหูดซิป
พ่อ
ครับ
ทำไมพ่อต้องใส่แมสมาด้วยตอนของพ่อไม่ใส่เขามารับหนู
พ่อ พ่อทำความสะอาด ทำความสะอาด
น้องจะคลอดได้ยังไงอยากมีน้องแล้ว
<laughs> น้องใกล้คลอดแล้ว เดือนหน้า เดือนตุลาใกล้ละ
ครับ
ฮะ
เมสเมษายา
อีกสิบวัน ฮะ
เมษายา
อีกสิบวัน ตุลา
ตุลาแล้วก็เมษา
ตุลาพฤศจิกาธันวา
พ่อ หนูจะปิดเทอมวันที่เท่าไหร่หนูจะปิดเทอมเดือนเท่าไหร่
เดือนพฤศจิกา
ที่กา อะไรนะ
เดือนตุลานี่แหละใกล้ละ ใกล้ปิดเทอมละ ปิดเตะเทอมมาเลี้ยงน้องอะ
หนูตอนตอนตอนเดือนตุลา <coughs> ตอนเดือนตุลา หนูจะสอบถึง อ่าหนูจะสอบ วัน วันที่เท่าไหร่รู้ไหมเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคนหนูจะปิดเทอม
อืม
หนูต้องไปฝึก เอ บี ซี แล้วก็สระ กอไก่เยอะอยู่นะ ตอนวันเสาร์หนูจะไปฝึก หนูจะทำ เอ บี ซี ก่อน
อืม
วันวันเสาร์หนูจะทำ เอ บี ซี ก่อน
ครับ
แล้วหนูก็ฮอนฮูกกับ สระหนูก็จะทำวันอาทิตย์ ต้องตื่นเช้ามาวันอาทิตย์ใช่ไหม
<laughs>
ตัวอะไร
ตัวหมี
ไม่ที่มันมีขาพวกก็ไปดูสิ อือ
ไม่มี
อือ
ไป
ไปดู
บักมีแต่บักลีโอเนี่ยมีขา ลีโอ มาต้อนรับเหรอ สวัสดีครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นบ้า
เออ ดีใจ เอ้ย
มันมาทำอะไร
อ้าว เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยว นี่ก็ฮะ <laughs> ลีโอดีใจ <laughs> หยอกกันหยอกกัน มันมองหน้าไม่เห็น
เฮ้ย
ตีกักตีดัก เตะ แค่เหลียงหมดแล้ว
เฮ้ย
ไป ใครมานอนอยู่ตรงนี้
ไอ้ถุงทอง
ถุงทอง
เพราะมันวิ่ง
ไป เดินไป
ไอ้ ห้าไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเลโอเหรอ สวัสดีเลโอ